นี่ครับ พี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนแนวขายครับ ขายปลาทู
แกะขี้แล้วก็แช่น้ำล้าง
นี่ครับ แล้วก็แกะขี้นี่พนักงานแกะขี้ปลาทูครับ นี่ครับพนักงานแกะขี้ปลาทู แกะขี้ปลาทูแล้วแช่น้ำล้างจั่งซี้นะครับ นี่ครับ อืม พนักงานแกะขี้ปลาทูครับ อันนี้ขายปลาทูครับพี่น้อง แมวก็อยากกินปลาทู แต่ให้กินมันก็บ่กินดอกมันมันดิบ แมวซุนี้มันบ่กินดิบ
ไข่เต็มท้อง จ้า อืมไข่